มะขามจี๊ดจ๊าดแบรนด์สารัชยั่วๆจ้า อร่อยค่ะทุกคนค่ะ สำหรับเรื่องมะขามต้องยกให้มะขามจี๊ดจ๊าดแบรนด์สารัชเท่านั้นนะคะบอกได้เลยว่าอร่อยมากและสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมาตอกย้ำโปรโมชั่น D-Day 11.11 นี้นะคะก็คือมะขามจี๊ดจ๊าดสูตรดั้งเดิมของแบรนด์สารัชปกติ50 กรัมราคา20 บาทโปรโมชั่นวันที่ 11 เดือน 11 นี้เขาลดเหลือเพียงกระปุกละ11 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะทุกคนสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ใน Shopee นะคะและมากไปกว่านั้นค่ะทุกคนค่ะสำหรับแบรนด์มะขามสารัชเขายังจัดโปรลด 30% ให้แบบจุกๆเลยค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9-13 พฤศจิกายน 2564 นี้เท่านั้นนะคะอย่าลืมไปซื้อมากินกันเด้อบอกได้เลยว่าคุ้มมาก อร่อยด้วยค่ะ และที่สำคัญมะขามจี๊ดจ๊าดของแบรนด์สารัชคือเขามีหลายรสกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรสพริกค่ะนี่อันนี้ฝาสีชมพูสูตรดั้งเดิมค่ะ ฝาสีเขียวอันนี้ก็เป็นสูตรเกลือค่ะไอแอบเห็นมีรสหม่าล่าด้วยนี่อันนี้ก็คือรสน้ำพริกหม่าล่าผสมพริกทอดค่ะทุกคนค่ะคือมีหลากหลายรสกันเลยทีเดียวค่ะมีรสน้ำตาลแดงด้วยอันนี้ก็รสดั้งเดิมนี่ทุกคนสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่น 11.11 นี้ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นี้เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะไปเน้นเลยค่ะ บอกได้เลยว่าอร่อยมาก อันนี้สูตรพริกค่ะ อร่อยอร่อยสามารถเอาติดรถเวลาเดินทางอย่างเงี้ย รถติดไฟแดงหยิบขึ้นมากินเลยค่ะทุกคนค่ะ ไอ้ว่ามันอร่อยดีนะ จี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะจี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะ เรื่องมะขามต้องยกให้แบรนด์สารัชเท่านั้นนะคะ รสพริกก็จะแบบเผ็ดๆนิดนึงทุกคน สูตรดั้งเดิม เป็น feel น้ำตาลอร่อยดีก็คือออกเปรี้ยวๆนั่นแหละทุกคนแล้วเขาก็มาคลุกแบบเครื่องเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกลือเป็นน้ำตาลเป็นพริกอย่างเงี้ย อันนี้สูตรเกลือ แซ่บมากแซ่บมากเดี๋ยวไอจะมากินรสไอ้นี่ให้ทุกคนดูรสน้ำซุปหม่าล่าใส่พริกทอดด้วยทุกคนคือมันแปลกนะปกติมะขามแบบนี้ไอไม่เคยกินรสนี้เลยเขาน่าจะปรับสูตรแบบว่าให้ตามกระแสนะทุกคน นี่ กลิ่นพริกหม่าล่าคือตีขึ้นจมูกเลยทุกคนค่ะ อร่อยนะแปลกๆดี อยากให้ทุกคนได้ลอง มีความนัวค่ะทุกคนค่ะมันจะหวานๆแล้วกลิ่นมันเป็นพริกหม่าล่านะสูตรน้ำตาลทรายแดง น้ำลายแตกทุกคน น้ำตาลทรายแดงยั่วๆจ้า ก็จะมีความหวานหอมของน้ำตาลทรายแดงนั่นแหละ ให้ไอชอบนะ ไอชอบ น้ำซุปหม่าล่า มีพริกเผาด้วยทุกคน นี่ อ๋อ มีพริกทอดด้วยทุกคน คือดี คือดี มะขามจี๊ดจ๊าดของแบรนด์สารัชสูตรดั้งเดิมค่ะ ปกติกระปุกละ 20 บาทค่ะ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นี้เขาลดเหลือเพียงกระปุกละ 11 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ใน Shopee นะคะ มะขามจี๊ดจ๊าดของแบรนด์สารัชอร่อยบอกต่อยั่วๆจ้า